สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวการทำข้าวหลามคุณยายกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะตักข้าวใส่หม้อนะคะ ให้พอดีกับที่เราจะเผานะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมข้าวนะคะ หลังจากนั้นทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็คว่ำข้าวเอาน้ำออกให้หมดค่ะ ต่อมานะคะเราก็นำถั่วดำนะคะที่ต้มสุกแล้วนะคะ มาใส่ผสมกับข้าวเหนียวนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการกรอกใส่กระบอกได้เลยค่ะ เราจะกรอกนะคะให้ข้าวห่างจากปากกระบอก 1 นิ้วชี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เวลาเผาสุกเนี่ยข้าวจะไม่ล้นออกมานะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยหน้าด้วยถั่วดำนะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นมะพร้าวอ่อนหรือเผือกก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะนำน้ำกะทินะคะ ที่เราผสมน้ำตาลแล้วก็เกลือตั้งไฟจนเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตักใส่กานะคะ เพื่อทำการหยอดลงในกระบอกข้าวหลามนะคะ หยอดให้พอดีกับข้าวเหนียวที่เรากรอกลงไปนะคะ ไม่ให้น้อยเกินไปนะคะ ถ้าน้อยเกินไปเนี่ยจะทำให้ข้าวไม่สุกนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นขั้นตอนการเตรียมไฟสำหรับเผานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำข้าวหลามนะคะ ขึ้นรางเผาข้าวหลามได้เลยค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้นะคะถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เราจะต้องทำการกลับข้าวหลามนะคะ ตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้ไม้และก็ข้าวเหนียวที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะไหม้ค่ะ เราจะเผาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าจะสุกนะคะ เมื่อเผาสุกแล้วนะคะ เราก็นำลงมาเช็ดแล้วก็ใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยของการเผาข้าวหลามแล้วค่ะ